สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับ ขอต้อนรับเข้าสู่คู่แข่งมอเตอริ่งนะครับ สัปดาห์นี้ฮะพาคุณผู้ชมมาที่งาน Motor Expo สองพันยี่สิบสาม นะครับ ที่ Impact Challenger เมืองทองธานีครับ ปีที่ สี่สิบ แล้วนะครับสำหรับงานนี้นะฮะ อย่างไรก็ตามครับ ตั้งแต่วันที่ สามสิบ นะครับพฤศจิกายนนะครับ จนถึงวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคมก็สามารถเข้ามาชมงานกันได้นะครับ และที่พลาดไม่ได้เลย นั่นก็คือบูธของ New Isuzu D-Max ครับ แล้วก็ New Mu X ใหม่นะครับ รายละเอียดเป็นยังไงนะครับ มีอะไรมาโชว์กันบ้างสำหรับ Isuzu เดี๋ยวไปติดตามกันครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้เราอยู่ในงาน Motor Expo นะครับ ซึ่งเป็นงานในส่วนของช่วงท้ายปี Isuzu ในครั้งนี้นั้นมีการจัดรถยนต์ทั้งหมด สิบห้า คันเข้าร่วมงานนะครับ ที่งาน Motor Expo ครั้งนี้นั้นมีรถ สิบ คันที่เป็นสเปคมาตรฐาน แล้วก็เป็นรถแต่งพิเศษจากโรงงาน Isuzu Motor แล้วก็มีรถ ห้า คันครับที่เป็นรถตกแต่งพิเศษเป็นรถโชว์ในงานนี้นะครับ ทีนี้รถแต่ง ห้า คันที่เป็นแต่งพิเศษนั้นผมขออนุญาตไปทีละคัน คันด้านหลังผมนี่คือชุดแต่งทั้งคันจาก ที เจ เอ็ม กันชนหน้าบันไดข้างกันชนท้าย ซึ่งใช้งานเหมือนกับรถยนต์โรงงานนะครับ มีเซ็นเซอร์ครบหมด จุดทำงานต่างๆทำงานได้ครบหมด มีสปอตไลท์ติดตั้งครบ จุดต่อมาคือชุดช่วงล่างนะครับ มีการใส่เสร็จแล้วก็สูงจากเดิม หนึ่ง นิ้วนะครับ และก็เสริมไลฟ์สไตล์ครับ ก็คือว่าถ้าท่านชอบแบบไปกางเต็นท์นอนอากาศดีๆ ชงกาแฟยามเช้าๆนึกถึงบรรยากาศที่รถขับเคลื่อนสี่ล้อคันนี้พาไปพร้อมๆกับชุดแต่งของ ที เจ เอ็ม